อะไรจะจุกเหรอฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน เอส เอ็ม จี MP7 นะครับ ชื่อในเกมก็ เวล สี่สิบหก แล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นใน Battle Royale นะครับ อยากลองไป Battle Royale บ้างอยู่มันตีนานละ อ่ามาดูส่วนของแต่งกันเลย Muzzle Sam Charger แอล สองศูนย์สาม Laser ใส่เป็น วี แอล เค แอล แซด อาร์ Stock ใส่เป็น Demo อาร์ เอ็กซ์ ที Regip ใส่เป็น แซด แอล อาร์ Combat Magazine ใส่เป็น ห้าสิบ นัดอ่าโอเคผมว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนะครับไปดูกันเลย Let's go ต้องมองบนมองล่างด้วย ไอ้เชี่ยเอ้ย จะจะเอาอีกตัวได้อีกตัว โอ้ นั่นไงเราผมเกิดสกายเลยทีนี้ หาตังค์ซื้อโหลดก่อน ตังตรังตรังตรัง
Requesting recon flyover.
อ้าวระดับเดียวกับผม
Hostiles are using recon.
งั้นเดี๋ยวผมไปเอาตัวนู้นก่อน โอ้ สปอต เวน โอ้ย สปอร์ตอะไรนักหนาวะ เออ ตายสักที เออ สปอร์ตกูอยู่ได้ โมทรามา เร็ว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  เอส เอ็ม จี ทู อยู่ไหนวะ อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว ใช่ไหมวะ โอ้ ดีนะของมันหมดก่อน มีคนอยู่ใต้ตีน บวกสิครับรออะไรจังหวะนี้ อ้าวบน
Enemy dropping into the A O.
ตัวเดิมปะเนี่ย โอ้โห ตังสองหมื่นแล้ว เฮ้ย ไหนวะอ๋อ มานั่งดักอะไรเพื่อนฮะ ตายซะ เดี๋ยวผมขอแวะร้านค้าหน่อยแล้วกัน แล้วก็ประกอบดู
Requesting recon.
ระดับเดียวกัน
U A V is bingo.
โอเค โอ้โห มีร้านค้าเลยโอ้ตาย
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Supply crates are restocked. Advise you load up now.
โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ รวยยังวะไอเนี่ย เดี๋ยวผมจะดักโหลดเอาเลย จะมีใครมาเอาไหม เอามามามา โอ้โหอยู่ข้างบนอ่ะ
Enemy soldier incoming.
อันนี้ตัวนี้น่าจะ เอ เอฟ เค โอ้ โอ้เกือบตาย อ้าว รถไปชนคนตายเหรอ What the โอ้โห เหี้ยโดนลุม
We lost that one, but
ไม่เห็นมีคนเลย โอ้เอามาทำไมเนี่ยบ้องเนี่ย โอ้
Enemy soldier incoming.
โอ้ เกือบตาย โอ้
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Tracking your location.
คิดว่าจะหลบผมพ้นอย่างนั้นเหรอ โอ้เวเนอร์
Gas is inbound.
ใจเย็น อะไรจะจุกเหรอฮะ เออ โอ้ ไปไหนแล้ววะ อ๋อเจอละ
Fire sales over. Adjusting prices.
หาตั้งนาน อันนี้ นี่ไปไหนครับ หาตั้งหน่งตั้งนาน แค่ตัวเดียวเนี่ย ขอบคุณที่เอาของมาแจกครับ นิ่งๆเป็นไหมเฮ้ย มึงไม่นิ่งใช่ไหม เดี๋ยวไปหาเองเลยแล้วกันเนี่ย
Overhead.
ผมเป็นมือที่สามเองครับ ไม่มีระบงระเบิดอะไรเลยสักนิดเลยเหรอ อมอซ่า มาตอนไหนวะเนี่ย มีคิงอยู่ในหอดูดาวอ่ะ จะไปยัดหรือจะ
Gas is closing in.
What ไม่กล้าเข้าไปยัดอ่ะ ผมกลัวมันจะแบบมีพวกกับกับดงกับดักระเบิด ขอใส่อยู่ด้วยนะเพื่อน ยันสองแน่เลย โอเค
Gas is moving.
เจ้ามันอยู่บนหัวผมเนี่ย โอ้โห โอ้
Down to ten. You have five remain.
โอ้ไอ้ตรายสิ
You fought hard out there. Return to base for debrief.